สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับคิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ วันนี้หัวข้อดีมากเลยอ่ะ วันนี้หัวข้อแพงสุดๆ แล้วก็ ทุกคนคงแบบอยากรู้นะ วันนี้แบบเอาเคล็ดลับดีๆมาฝากเลยมาแชร์ให้ทุกคนเลยนะคะ สะกดจิตยังไงให้ผอม เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะ ตรงปุ่มนะ ช่อง YouTube Nuchchu.R นะคะ แล้วก็แฟนเพจคิดว่าได้ต้องได้ by Nuchchu นะคะ ช่องทางอื่นก็ TikTok Instagram Nuchchu.R ไปติดตามกันเลย ไปกดกันนะ ปกติแล้วอ่ะ เราอ่ะใช้ชีวิตใช่ไหม เราก็จะแบบว่า ฟังคนนู้นพูดที ฟังคนนี้พูดที ตัวเองพูด ดูละคร ดูหนัง ดูโฆษณาต่างๆนะคะ เหล่านี้มันเป็นการสะกดจิตเราอย่างหนึ่งนะ รายการทีวีที่ขายแบบของตอนดึกๆอ่ะ มันก็เป็นการสะกดจิตอย่างหนึ่งนะ ให้เราดูซ้ำๆ ดูซ้ำๆ แล้วเขาก็จะมีจิตวิทยาบางอย่างที่แบบว่า ทำให้เรา เกิดอารมณ์อยากซื้อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ สะกดจิตก็คือการแบบ เหมือนคล้ายๆการพูดกับตัวเองซ้ำๆ หรือบอกกับตัวเองซ้ำๆเนอะ แต่ว่า เราอะโดนสะกดจิตมาแบบ ตั้งแต่เด็กยันอายุป่านเนี้ย สมมุติคุณอายุ 30 อ่ะ คุณก็จะโดนหล่อหลอม หรือว่าแบบโดนสะกดจิตให้เชื่ออะไรในบางอย่างมาแล้ว ดังนั้นบางคนจะมีความเชื่อในแบบหนึ่ง อีกบางคนอาจจะมีความเชื่อในแบบหนึ่งจนกลายเป็น mindset mindset ก็คือความเชื่อที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมต่างๆ นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน โดนสะกดจิตมาแบบเยอะจนแบบว่ากลายเป็นนิสัยจนมีความเชื่อบางอย่าง ดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะผอม เราก็ต้องใช้จิตวิทยาหรือว่าใช้การสะกดจิต อย่างหนึ่งที่แบบว่า คอยหลอกสมองเราให้แบบว่ารู้สึก ไม่ชอบหรือรู้สึกเบื่อรู้สึกเกลียดในบางอย่างที่เราชอบกินมานานแล้วทำให้เราอ้วน เช่นเราชอบกินของทอดแบบนี้ใช่ไหมคะ เราชอบกินชานมอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างง่ายๆ2ตัวอย่างละกันว่า อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอ้วน คุณรู้ดี พวกคุณอะรู้ดีอยู่แล้วว่าแบบการกินของทอด การกินชานม การกินขนมหวานต่างๆที่แบบว่าไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ย เช่น โปเตโต้ชิพ พวกขนมถุงๆอ่ะ มันฝรั่งทอดต่างๆแบบเนี้ย มันไม่ดีต่อร่างกาย รู้ ทุกคนรู้ ใครก็รู้ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีสอนหลายอย่างที่แบบว่า กินข้าวแล้วทำให้แบบ อ้วนนะ แป้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรกินตอนเย็น ทุกคนรู้ ใครๆรู้ <laughs> แต่ไม่สามารถบังคับตัวเองได้ เพราะว่าเราสะกดจิตตัวเอง แล้วก็เรา โดนสังคมรอบข้างสภาพแวดล้อมแล้วก็การใช้ชีวิตของเราเนี่ยทำให้เราเคยชินกับแบบนั้นนะจนมันกลายเป็นนิสัยดังนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่ามันจะใช้วิธีสะกดจิตมันเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยคุณได้นั่นเองนะคะเพราะปัญหาคือ <laughs> มันอยู่ข้างในมันอยู่ลึกๆเลยว่าแบบอยากกินน่ะ ห้ามมือตัวเองไม่ได้ที่จะแบบไปซื้ออ่ะแล้วก็พอซื้อมาแล้วก็ต้องกินถูกไหม แต่วิธีหนึ่งที่บอกว่าสะกดจิตนั่นก็คือการหลอกสมองตัวเองนั่นเองเพื่อให้เรา ไม่เกิดอารมณ์อยากหรือว่าต้องการซื้อนั่นเองนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือมันจะต้องทำควบคู่กันไปด้วยเนอะก็คือ สะกดจิตแล้วทำให้มันกลายเป็นนิสัย นะคะดังนั้นเนี่ยเริ่มแรกเลยอ่ะอาจจะยังทำไม่ได้เช่นคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกินของทอดไม่ได้ เพราะกินแล้วทำให้อ้วนหรือว่ารู้อยู่แล้วว่ากินชานมแล้วทำให้แบบหุ่นไม่ดีอะไรแบบนี้นะแต่ก็ยังจะกินยังจะซื้อนั่นเอง หนึ่งเลยคือให้ใช้คำ พูดกับ ของที่เราชอบแล้วทำให้เราเสียสุขภาพเช่นของทอดหรือว่า ชานมอย่างเงี้ยนะ ให้ใช้คำพูดในแง่ลบกับของสิ่งนั้นเช่น ฉันเบื่อชานมมากๆเลยทั้งที่เราชอบนะแต่ว่าเราใช้คำพูดก่อนใช้คำพูดในการเปลี่ยนสมองแล้วก็เปลี่ยนความคิดของเราก่อนแต่ไม่เป็นไรตอนแรกเรายังทำไม่ได้เราอาจจะห้ามการซื้อไม่ได้อาจจะห้ามการชอบของตัวเองไม่ได้แต่ทุกครั้งที่เห็นชานมทุกครั้งที่ นึกถึงว่าเราอยากจะซื้อชานม ซื้อได้ไม่เป็นไร แต่ใน word ในสมองในคำพูดของเราที่เราพูดกับตัวเองหรือว่าพูดกับคนอื่นนั้นให้เปลี่ยนเป็นฉันเกลียดชานมมากๆเลยฉันเบื่อชานมสุดๆเลยฉัน เกลียดของทอดมากเลยฉันเบื่อของทอดมากๆเบื่อแบบ เห็นแล้วอยากจะอ้วกเลยอะไรอย่างเงี้ย นะให้ใช้แบบนี้นะคะทุกครั้งที่เห็นนึกถึงได้ยิน ให้ใช้ word นี้ นะ ตอนแรกอาจจะยังแบบ ยังอยากจะกินอยู่ยังอยากจะซื้ออยู่แต่ว่าสมมุติว่าอย่างเงี้ยเราแบบเฮ้ยอยากจะซื้อชานมว่ะ อยากกินว่ะ แต่แบบฉันเบื่อมันมากเลยว่ะอย่างเงี้ยให้เราใส่ word พวกนี้เข้าไปนะฉันเบื่อมันมากเลยฉันเกลียดชานมว่ะแต่ถ้ายังทนไม่ไหวก็ซื้อก็ได้แต่เกลียดนะฉันเกลียดแก แต่เบื่อนะฉันเบื่อชานมมากฉันเบื่อของทอดอ่ะอย่านะฉันเบื่อไก่ทอดฉันเบื่อหมูทอดอะไรอย่างเงี้ย ให้ใช้ word นี้ทุกครั้งที่เห็นทุกครั้งที่พูดหรือทุกครั้งที่ซื้อทุกครั้งที่อยากจะกินนะคะ 2ก็คือทำให้มันเป็นนิสัยอย่างน้อยเนี่ยทำพวกเนี้ย ปัญหาคือที่ให้เราอ่ะบอกให้ทำซ้ำๆเพราะว่าจิตสำนึกคุณยังไม่เปิดจิตใต้สำนึกคุณยังไม่เปิดดังนั้นเนี่ย การที่คุณจะเชื่ออะไรทั้งๆที่คุณอ่ะบอกว่าคุณชอบมันมาแบบอายุ30แล้วอย่างเงี้ย คุณชอบมันมาเป็น10 ปีแล้วอะแต่ว่าจะมาบอกแค่ครั้งเดียวว่าเฮ้ย ฉันเกลียดมันว่ะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมอย่างมีคนคนนึงที่แบบว่าสมมติว่าเราไม่ชอบใครคนนึงอย่างเงี้ยมันก็ต้องสะสมมาระดับหนึ่งทำให้เราไม่ชอบหรือว่าเขาจะต้องทำอะไรพีคระดับหนึ่งทำให้เรารู้สึกไม่ชอบ นี่ก็เหมือนกันนะคะมันไม่ใช่แบบว่าการที่คุณจะมานั่งบอกครั้งเดียวแต่ว่าคุณบอกกับตัวเองตลอดเวลาว่าคุณชอบอ่ะคุณรักอ่ะเหมือนมีแฟนคนนึงอย่างเงี้ย สมมุติมีแฟนรักนักรักหนาแล้ววันนึงรู้สึกว่า มันไม่ใช่วันเดียวที่จะทำให้คุณรู้สึกอยากจะเลิกกับเขาใช่ไหมมันจะต้องมีการสะสมอะไรมาบางอย่างที่ทำให้แบบรู้สึกว่าอยากจะเลิกอ่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาจะต้องทำหรือว่ามีข้อไม่ดีหรือมีนิสัยไม่ดีหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่า เลิกก็ได้ละอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเลิกแรกๆอ่ะมันก็ ยังแบบห่วงใยห่วงหาอาทรอยู่ไหมอันเนี้ยเหมือนกันแบบเรา love ชานมมาตลอดเวลาเรา love ของทอดมาตลอดเวลาแล้วอยู่ดีๆจะให้แบบว่าใช้ word หรือว่าใช้คำพูดหรือสะกดจิตแค่นิดเดียวอ่ะแล้วจะทำให้คุณเบื่อได้เลยอ่ะบางทีถ้าจิตใต้สำนึกเปิดนุชบอกได้เลยว่า มันจะเบื่อเลยเหมือนกันเราจะห้ามตัวเองในการซื้อได้เลยเหมือนกันแต่ถ้าจิตใต้สำนึกยังไม่เปิดดังนั้นเราต้องอาศัยการทำซ้ำนะคะ แล้วกฎ 21 วันที่เขาบอกว่าคือกฎของสมองเนอะกฎของการ action ที่แบบว่าเวลาคุณทำซ้ำๆเนี่ยสัก 21 วันมันก็จะกลายเป็นนิสัยดังนั้นอันนี้เหมือนกัน มันไม่ได้ยากเลยมันง่ายมากเลยทุกครั้งที่คุณบอกว่าคุณชอบให้คุณเปลี่ยน word เป็นเกลียดหรือว่าเบื่อหรือว่าแบบเซ็งกับชานมมากเลยอะเซ็งกับ เซ็งกับ ของทอดมากๆเลยอะอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็แบบ เวลาเรากินเนี่ยคือเรายังกินอยู่นะชานมแต่ว่าเราห้ามตัวเองได้เราเบรกตัวเองได้ตอนเนี้ยพวก potato chip ต่างๆอะขนมถุงๆอะคือเราเลิกได้แล้วเราไม่กินเลยนะ มันก็เป็นอย่างหนึ่งมันอยู่ที่ว่าใครเจออะไรกับเหตุการณ์ไหนมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติว่าคน สูบบุหรี่มาตลอดเวลาเลยสูบมานานมากเลย แล้วก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าสูบนานปอดคุณจะไม่ดี รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ได้ดีต่อร่างกายอะแต่ว่าติดอะฉันติดบุหรี่อะ แต่วันนึงอะสมมุติว่าถ้าคุณไปตรวจเจอว่าคุณเป็นมะเร็งปอดอย่างเงี้ย คุณเผลอๆคุณหักดิบได้ทันทีนะคุณหยุดการสูบบุหรี่ได้ทันที แปลกไหมแต่คุณต้องเจอก่อนนะคุณต้องเจอมะเร็งในตัวคุณก่อนอย่างนี้คุณต้องเจอแบบ ปอดอักเสบหรือว่าเป็นเรื้อรังก่อนคุณถึงจะแบบว่าชะงักได้บางคนเจอแล้วยังไม่ชะงักอีกนะ ก็มันก็คือประมาณนั้นแหละมันต้องเจอจุดพีคหรือจุดเปลี่ยนบางอย่างที่ทำให้คุณคิดได้แล้วคุณรู้สึกว่าโอเค ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างสมมุติว่าคุณไม่เจอคุณก็รู้ว่าแบบคุณมีลูกมีครอบครัวมีแฟนแล้วการสูบบุหรี่ทุกวันมันก็ไม่ได้ผลแบบเขาเรียกอะไรมันก็ส่งผลกับคนในครอบครัวอยู่แล้วล่ะคือคนในครอบครัวคุณให้บอกให้ตายว่าเลิกกินไหมเลิกสูบไหมเลิกอะไรไหมยากดังนั้นให้ใช้ word ง่ายๆ ทุกครั้งที่หยิบบุหรี่มาสูบบอกว่าคุณเบื่อบุหรี่มากเลยฉันเกลียดมัน อ่ะฉันเกลียดแกสูบไปก็ งั้นน่ะ ไม่ดีขึ้นสูบทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย ทุกครั้งแต่ว่าทุกครั้งอ่ะที่คุณสูบบุหรี่กันเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยคุณก็บอกว่าไปคลายเครียดคุณจะให้ค่ากับบุหรี่อ่ะให้ค่ากับของที่คุณแบบ รู้ว่ามันไม่ดีอ่ะแต่คุณก็จะให้ค่าเพราะคุณให้ข้ออ้างกับตัวเองในการที่จะทำมัน ดังนั้นก็คือ นุชให้เคล็ดลับง่ายๆวิธีหนึ่งก็คือสะกดจิตโดยการบอก ข้อลบของมันทุกครั้งที่คุณทำมันหรือซื้อมันหรือกินมันหรือว่าสูบมันเสพมันต่างๆบอกข้อลบไปเช่นให้ใช้ word ที่แบบ เขาห้ามพูดอ่ะ word ที่ว่าเบื่ออย่างเงี้ย ห้ามพูดกับ ชีวิตถูกไหมแต่เราอ่ะไปพูด word พวกนี้กับของที่เราควรจะเลิกหรือควรจะเบื่อควรจะเกลียดมันจริงๆ เช่นบุหรี่อย่างเงี้ยเลิกมันได้แล้วอย่างเงี้ย ก็ใช้ word ว่าฉันเบื่อบุหรี่มากเลยกับพวกนี้ได้เลย อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิด มันไม่มีใครบอกคุณหรือทำให้คุณเลิกได้เนี่ยคุณก็ต้องลองแบบนี้ดูเบื่อเกลียด คำว่าไม่ชอบใช้ไม่ได้นะคะเพราะจิตใต้สำนึกไม่รับคำว่าไม่ เพราะว่าแบบว่าคำว่าไม่มันไม่เห็นผลมันหลอกสมองไม่ได้นั่นเองมันหลอกจิตใต้สำนึกไม่ได้ดังนั้นให้ใช้ word ที่ติดลบมากๆเช่นเบื่อเกลียดรังเกียจอะไรอย่างเงี้ย ว่าไปให้ใช้แบบ word พวกนี้เลย นะวันนี้ก็แบบ แพงมากแพงมาก แล้วก็ถ้าลองไปทำกันดูนะเพราะว่าเราอะทำแล้วได้ผล แต่ถ้าไม่ได้ผลมันจะมีลึกกว่านั้นอีกก็คือแบบว่าสะกดจิตเป็น word เลยเป็น word แบบดีๆเลยเพราะตอนหลังๆเนี่ยเราเข้าเซเว่นเราซื้อขนมถุงก็ไม่ได้เพราะว่าเลิกกิน รู้สึกว่าพอเห็นแล้วแบบ คือไม่จับเลยอะรู้สึกเบื่อเกลียดจากข้างในเลยแบบว่าไม่ซื้อได้พอเราไม่กินสักพักจนเป็นนิสัยเราจะรู้เลยว่าแบบเนี่ยแหละ มันใช้ได้ผลจริงๆมันง่ายมากเลยแค่เราเปลี่ยนคำพูด กับสิ่งของที่เราไม่ต้องการกับอาหารหรือกับ บุหรี่อย่างเงี้ยกับเหล้ากับอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีต่อร่างกาย นั่นเองนะคะก็ฝากไว้นะจ๊ะ แล้วก็มาพบกันครั้งหน้านะคะคิดว่าจะต้องได้by Nuchchuนะจ๊ะ แล้วเจอกันค่ะคลิปนี้ถ้าดีฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะใครแบบว่ามีเพื่อนติดบุหรี่เนาะมีเพื่อนติดเหล้าติดเบียร์หรือว่า มันคือติดอะคือถ้าแค่สังสรรค์โอเคไงแต่ถ้าติดจนแบบว่าแย่แล้วก็แบบลองแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันนะจ๊ะแล้วยังไงพบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ